ขนมจีนบายพี่ตั้มมี่นะคะทุกคน ขนมจีนแห้ง เส้นเหนียวนุ่มพันยันไส้ เพิ่นว่าสโลแกนเพิ่นเด้ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าอากาศก็ร้อนนะคะ ทุกคนอยากกินแต่ของเผ็ดๆ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพามาแซบอีกแล้วค่ะทุกคน
อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องแซ่บแบบนี้ละค่ะทุกคนส้มตำเส้นลวกนะคะโอ้โหไข่ต้มผักพร้อม
มาค่ะทุกคนมากินส้มตำกับบักมี่เด้อจ้าอากาศร้อนๆ <laughs> ดีไหมเนี่ยขนมจีนบายพี่ตั้มมี่นะคะ ทุกคน ขนมจีนแห้ง เส้นเหนียวนุ่มพันยันไส้ เพิ่นว่าสโลแกนเพิ่นเด้ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าผักบุ้งปลูกเองนะคะ บักมี่ไม่กินใบนะจ๊ะอากาศก็ร้อนนะคะ ทุกคนอยากกินแต่ของเผ็ดๆมีไข่ด้วยนะคะขนมจีนอร่อยแฮงขนมจีนแห้งนะคะทุกคนบักมี่ก็เอามาต้มเองบางทีก็เบื่อเนื้อสัตว์นะคะทุกคนแซ่บมาก แมลงวันก็เยอะ ขนาดใส่พริกไม่กี่เม็ดนะเนี่ย เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ห่อหนึ่งต้มได้เต็มนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือ ตะกร้าของขนมจีนที่เคยซื้อมานานแล้วก็เก็บไว้ก็เอาไว้ใช้ต่ออย่างเงี้ย ยองมันเลยค่ะ ใส่บ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะ ปื๊ด เส้นขนมจีนเขาแซ่บแฮงจ้ะ โอ้ย แมงภู่ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ ไข่แดงคือดีมาก นี่ซื้อมาจาก ฟาร์มพี่ที่รู้จักนะคะ ไข่เขาอร่อย โอ้โห เผ็ดแซ่บสุดฤทธิ์ ทุกคนคะ มันมีข้าวเหนียว เผ็ด ใส่มาแค่พอกินนะคะทุกคน ใส่มาหลายกินบ่เบิด เดี๋ยวเขาก็ว่า กินไม่เห็นเบิดถาดเลยนะ ใส่มาส่ำนี้ล่ะจ้ะ ให้มัน เฮากินได้พอเนาะ แต่ผู้ใดสิมักใส่เต็มถาดก็บ่ได้ว่ากันเด้อจ้ะ แต่ว่าบักมี่มักใส่ส่ำนี้เนาะจ้ะ เมื่อก่อนก็ใส่เต็มถาดคือกัน ใส่แล้วก็กินบ่เบิด คนก็เข้ามาท้วง กินก็ไม่เบิด เห็นไหม อย่างนี้ดีกว่า หาทางออกให้ตัวเองได้แล้วเนาะ พูดเอง เออเอง โอ้ ขนมจีนเขา จวดแฮง อร่อยเกลี้ยงถาดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เผ็ดปากห้อย ห้อยอยู่แล้วเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บักมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อหย่างวะ เหมือนสะดุดสะดุด